จอดคุยกันได้นะครับ
ครกตินพองเนอะ ได้ครกตินพองเนอะจ้ะ
เด็กใต้สตอถึงดูไม่หล่อแต่หน้าไม่มอก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดหลอกพัน จะไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยากให้เธอมองให้ถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน
พี่จะพาไปลงใต้
พี่จะพาน้องลง ไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือลงเลดำปะปา
นั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไปเล่น
นั่งลงรอรา
เที่ยวงานชักพาซึกสักประเพ ดีย์ไปขอพรในไพสุขใจวันเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไป
ว่าโอ้ว่าโอ้ ครับ ครับ น่าจริงเลยนี่กวนน่าเลย โอเค
ว่าออาอเอ ว่าอเอออา รักน้องนักหนา น้องรักพี่มั่งมา อยากชวนน้องเที่ยวเมืองตา มีแต่ของดีดี ไหว้พระธานครศรี ลบมาจันดี กราบขอทันครา พอวันบายบาย ไปนั่งตอนกรุงชิง พี่รักใครรักจริง เอาไปไม้ไปไม้
พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล
นั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตก
ฮะ
แล้วมานั่ง
มันได้ติ้งเลยปวดเลย ติ้งเรียนกันพูดบาดเด้อ
ไปขอพรในไทยสุขใจวันเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไป
ว่าโอ้ว่าโอ้
พี่จะพาน้องลงใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกนึกตกนึกทุกวันแล้วมานั่งชมกันและด้วยกันสองคนพี่จะพาน้องไป เที่ยวงานชักพาซึกสักประเพณีไปขอพรในไทยสุขใจวันเจดีย์คอยสองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ้ว่าโอ้ ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจรุ้งไปกับ
น้องฟันฟานขอบคุณครับ
ไม่
มาได้กันเสร็จนะครับจอดคุยกันนะครับดูหนังครับ
ใจยังหอมยังชวนชวนให้ฝัน
ขอบคุณครับน้องฟันฟาน
เคยแอบและเคียงกายอิงแอบไม่รู้ใครใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหาย
ขอบคุณครับ น้อง
ไว้ข้างใน
ขอบคุณครับน้องฟันฟานขอบคุณครับ
เธออยู่ในนั้น คงไว้ใจแค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมเหมือนวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมมาเหลือเกินใครหอมเกินหากข้างใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหวร้อยเก็บเจ้ามาลัยทักเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมเหมือนวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมเหมือนวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ย่อ แอบไปกดไลค์ใน story เธอฉันรู้ดีแล้วฉันเลย girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมอ๋อก็คนนี้นะตรงไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย
รอบได้โจรมาด้วย ฮะ รอบรูปเราได้โจรแล้วนะมัน ไม่โจรไปทุบเลย
ทรงยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปนุ่ม good boy เตะเตะหน่อยให้ได้ให้ได้ให้ได้แควเยอะเยอะหน่อยวินนี่วินนี่วินนี่เอ๊ะ
Ano tayo tano เปรี้ยวดำแม่รอยเลย
ละละหน่อยว่าได้ว่าได้ว่าได้เซ
อาเต้
เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง
เป็นแก้วเลย เป็นจรวดแก้ว
ก็คนนี้นะตรงท้ายไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
มือเอาตัดบังเด้อ
พบเธอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็ ต้องปล่อยทรงหนุ่ม bad boy
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้ให้เธอมากอด ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจ
ทดสอบวันชุบชุบ
รอตรงนี้ให้เธอมากอด
ไม่ชอบผู้ชายแบดอะค่ะ
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยัง
ก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวบ้านยางและพี่น้องเขตใกล้เคียงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ยุ่งๆนะวันนี้ ลูกน้องมือขวาไม่ได้มาด้วย ก็เลยต้องทำเองหมดทุกอย่างนะ ครับขอบพระคุณคณะเจ้าภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้ที่ความไว้ไว้วางใจเลือกจากผลงานอย่างไรภาพยนตร์มาส่งผลงานครับ ก็เป็นงานบุญงานประจำปียิ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะฟังเพลงช้าๆกันอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับเดี๋ยวจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงมันๆแล้วฮะ ขอบพระคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันนะครับ
ตอนที่ยังเด็กเราทะเลาะแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทัน วันและเวลาที่ได้ใกล้กัน คิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้าน คิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้าน ไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด ปล่อยให้เธอหลุดมือไปจากที่เจอแล้วก็พลาดกันแยก แบ่งคนละทาง เดินคนละเส้นบนถนนคนละทาง ผ่านไปกี่ปีไม่เคยลืมความทรงจำที่เคยทำมันกับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอก เธอ ไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากจะกอดเธอ แล้วก็บอกเป็นครั้งสุดท้ายแค่ได้กอดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาล มี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่ เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้หรอกเป็นคนธรรมดา แค่
ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
ก็ขออนุญาตเปิดเพลงเพราะๆกันนะฮะ อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
คิดถึงมากแบบว่าคิดถึงภาพวันวานที่เคยได้กอดที่เคยได้บอกเธอว่ารักก่อนนอนและเธอก็บอกอยากให้เล่านิทานก่อนนอนรูปถ่ายผมไม่เคยลบไม่เคยหายจำได้ทุกสิ่งแค่ไม่พูดและไม่ฉายถ้าขอโอกาสนี้ก็คงจะไม่ทันเพราะทุกวันเธอมีเขาอยู่ตลอดใจสลายเสียดายทุกเวลาที่ผ่านกันมาเห็นแต่ภาพเธอยืนร้องไห้กลางฝนอยู่ตามป่าเธอไม่ธรรมดาเพราะว่าสูงส่งเกินเอื้อมนางฟ้าคงจะคู่เทวดาผมเป็นคนธรรมดาไม่ได้บินอยู่บนฟ้าแต่ว่าใจนั้นรักเธอมากมากเกินพรรณนามีโอกาสให้ได้
ครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจาก
ว่าจะวนกลับมา
บ้านฉันเพนขวาวศรีนครินทร์ด้วยนะฮะ
แม็กควีน
เสียนี้
จะไม่ชอบว่าใจผม
กลับหรือยัง
เป็นแค่เด็กหัวเกรียนทำทรงแอคลีนอยากย้อนเวลากลับไปก่อนจะเลิก
เดี๋ยววัดบ้านฉันเพนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ฮะ
เป็นคนเริ่มหลังจากเธอไป
ผลงานชุดนี้เลยนะครับไปที่ฉันเพนนะ
จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอจะกอดเธอให้นานจับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่ คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอกเป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอกตอนที่มีเวลา
วันนี้ระบบแสงขาดนิดหนึ่งจะเต็มจอเพราะว่าระยะฉายมันมันสุดแล้วนะ ต้องถอยประมาณสิบเมตรถึงจะเต็มจอ อันนี้ซูมสุดเลยฮะ
ไม่ได้กอดเธอ ถ้ามีทาง แม่เด็กเราแล้วมันเลิกย้อนเวลากลับไปในตอน
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งไปยังคณะเจ้าภาพด้วยนะครับนะ พี่พี่น้องๆหนุ่มหล่อสาวสวยพี่ป้าน้าอา
ไม่เคยเข้าใจว่าอะไร
นะคณะเจ้าภาพก็มาให้กำลังใจกันแต่เมื่อคืนนะเมื่อคืนนี้ก็มาตั้งโครงจอ
เวลา
ก็ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ความทรงจำที่เคยผ่านมากับเธอคงจะเป็นเรื่องของวันและเวลาอยากย้อนกลับไปเพื่อจะบอกเธอไม่ได้มีอะไรมาก
นานๆทีจะได้ขึ้นจอใหญ่นะครับ
แค่ได้กอดครั้งสุดท้ายก่อนที่เราต้องจากกันตลอดกาลผมรักเธอ
พอเราขึ้นงานนี้นะ ตอนนี้อีกสองงานที่ติดต่อไปแล้วก็ก็ จะเอาชุดนี้นะครับโดยจะเพิ่มงบประมาณนะครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมือเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมึงต้องกลิ้งมาก่อน
เพลงนี้ติดค้างมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับ ขอเปิดเพลงนี้สักเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวจะเข้าสู่บรรยากาศเพลงแดนๆนะครับ
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้มันลบภาพ
ขอบคุณไปยังคุณภาษีปริโสนะครับ
จากใจ
คุณพาสนะครับ
จะ
แล้วก็คุณสมจิตปริโสนะครับคุณการ
ให้หาย
ท่านเจ้าภาพนะแล้วก็คุณหนุ่ยนะครับผู้ประสานงานด้วยนะครับ
ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจ สักที
มองไปเห็นภาพถ่าย
เสียนี้กลับแล้วยัง
ถ่ายคู่กัน
เพลงที่ขอติดค้างไว้ไปเปิดที่ฉันเพลนะ
มี
สายยันสัญญาเนี่ย
ร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่ เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหล
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป แต่นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
จะมีใครสักคนไหม มาช่วยชุบ ฉันจาก วันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ ที่ให้หายไป จากที่ตรงนี้
เหมือนแฟนๆภาพยนตร์ที่มาแล้วนะครับสนใจอยากจะชมภาพยนตร์ก็จองหาที่นั่งกันนะฮะ
สุดท้าย
วันนี้ภาพยนตร์สัปเหร่อเดี๋ยวได้ดูแน่นะครับ
ฉัน
เดี๋ยวฉายชมเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ
มีแต่จะร้องไห้
มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อ ใส่คู่กัน น้ำตา ฉัน
อยากให้โฆษณาหรือว่าขอเพลง เขียนใส่กระดาษมานะครับ มาตะโกน แข่งกันเครื่องเสียง นี่ไม่ไหวนะ จะไม่